สวัสดีครับ หลังจากเหตุการณ์ ตึกถล่มนายกรัฐมนตรีบินมาจากภูเก็ตแล้วอ่ะคนที่ standby อยู่ที่หน้างานก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพก็คือ ผู้ว่าชัชชาตินะครับเป็นคนจัดการดูแลเป็นเจ้าภาพอยู่ตรงนั้น แล้ววิธีของการสั่งการ ของผู้ว่าเนี่ยก็คือค่อนข้างจะ กระชับนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นส่วนเป็นภาคส่วนต่างๆ เพื่อชุดที่สำคัญก็คือหน่วยกู้ภัยของประเทศไทยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเสิร์ฟระหว่างผู้ว่าต่อผู้ว่า ชัชชาติ หลังจากนั้นก็มีการจัดการ แบ่งหน้าที่ของคนในองค์กรที่ดูแลในกรุงเทพมหานคร ว่าต้องมีการประชาสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย เพราะว่า สื่อทางต่างประเทศเนี่ยเผลอๆให้ความสำคัญกับประเทศไทยอย่างที่ได้ยินกับข่าวฮะว่าให้ความสำคัญไทยกับพม่าเนี่ย เท่าเทียมกันเลย ปกติแล้วประเทศไทยไม่น่าจะมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยประเทศเราเป็นประเทศเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นนานาชาติที่เข้ามาลงทุนด้วย แล้วก็สื่อต่างชาติเข้าถึง ประเทศไทยได้ง่าย ส่วน ทางพม่าเนี่ยอาจจะมีการปิดกั้นหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่จะเข้าไปในประเทศของเขาอยู่ ก็เลยเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนหลายประเทศนะครับ แล้วก็ต่อมาอย่างเรื่องของการจัดการของ ผู้ว่าก็ค่อนข้างมีคนเชยชมค่อนข้างเยอะครับ ก็เป็นการจัดการที่ action ระหว่าง เผลอๆนี่มีการเปรียบเทียบระหว่างผู้นำ ประเทศกับผู้นำของกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำว่า ผู้นำกรุงเทพมหานครเนี่ยทำหน้าที่ค่อนข้าง ได้ดี action ได้ดี แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ จากข่าววันนี้ครับก็มีส่ง อาจารย์คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็เขาเรียกเจ้าแม่ภัยพิบัติก็ มาดูแลหน้างานค่อนข้างจะ เป็นที่เชยชมอีกเช่นกัน ก็คือเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเชยชมอีกวันนี้เหมือนกัน มันจะมีคำถาม ใน เรื่องของประชาชนและก็นักข่าวสื่อมวลชนทั่วไปว่าการบริหารประเทศของ นายกแพทองธารนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย มีการจัดการยังไง ไปโฟกัสเรื่องคาสิโนมากเกินไปไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้ว่าชัชชาติใน มีวาระการประชุม ในเรื่องของงบประมาณเรื่องของการพิจารณา ของงบประมาณเกี่ยวกับ กรมโยธา พวกนี้ครับในปีพ.ศ. 2568 ว่าถูกปัดตก เรื่องของการควบคุมงานก่อสร้างจากงบประมาณ9ล้านบาทเอาลองฟังจากคลิปนะครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ย
เราไปหาดูกันได้
ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงต่อแผ่นดินไหวถ้าเทียบกับจังหวัดนะคะในภาคเหนือความคุ้มค่าของงบประมาณโดยโครงการเนี่ยนะคะมูลค่า9ล้านบาท สำหรับการประเมินอาคารสูงเป็นการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลในที่สุดที่ประชุมก็มีมติ
ป้าน่า ป้าไปทำอะไรอยู่เนี่ยไปกินเฉาก๊วยดีกว่า
ให้ ไม่ผ่านโครงการนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีผู้ควบคุมงาน ผมเชื่อว่าสำนักโยธาทำได้
อีกคนหนึ่งฮะ
และผู้ที่นะครับที่จะประมูล
สำนักโยธาทำได้
ในการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำตามแบบอยู่แล้ว เขาไม่กล้าทำผิดหรอกครับโดนทุบเขาไม่คุ้มค่านะครับ ระบบต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน TOR มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ถ้าเขานะครับเป็นผู้รับเหมารายใหญ่เนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดนะ เขาจะ
นี่ก็ลุงอีกคนหนึ่งนะครับ คือแบบว่ามีป้าคนหนึ่ง ป้าข้างบ้านกับลุงข้างบ้านอยู่บ้านข้างๆกัน ลุงคนหนึ่งป้าคนหนึ่งฮะ
ต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวด เพราะเขากลัวกทมเนี่ยเบิกเงินไม่ได้ และเบิกยากอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดๆแล้วฮะผมก็ยังยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ผู้ที่ควบคุมงานนะครับ ในการก่อสร้างครั้งนี้ครับ
โอเค
ฟุตบาทไม่ต้องไปดูมันเยอะท่านประธานนะปล่อยไปบ้าง
ลุงที่สาม
อาคารก็ไม่ต้องดูบ่อยอย่างที่บอกนะว่า เขาจะเทโครงสร้างท่านประธานนะเขาไม่เทผูกเหล็กวันนี้เทพรุ่งนี้ที่ไหนท่านประธานบางทีทำเกือบเดือนท่านประธานอย่างนี้เทโครงสร้างใหญ่ๆฮะ ไปตรวจสอบได้เหล็กเท่าไหร่ ความใหญ่ของ แบบเท่าไหร่อะไรท่านดูได้ฮะไม่ต้องไปทุก
สุดท้ายถูกปัดตกนะครับโครงการนี้ จนเหตุที่เกิดนี่แหละครับ ถ้าแยกประเด็นรวมๆเนี่ย ผมคิดว่า common sense ของ คนไทย จะมีสักกี่เรื่อง หนึ่งแผ่นดินไหว จะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ไหม เกิดขึ้นเพราะอะไรอ๋อโอเคมีคำตอบแล้วเกิดขึ้นที่เมียวดีที่พม่าที่เป็น รอยแยกยักษ์ใหญ่ที่ยักษ์หลับอะไรโอเคตามธรณีวิทยาก็คือมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับจนเกิด ที่ทิเบตได้อะไรเงี้ยคือนานมากแล้วแต่เราก็ไม่ได้ตระหนักอะไรมากมายซึ่งเราอาจจะคิดว่า เหตุการณ์ครั้งนี้คงไม่ใช่รุ่นเรามั้ง คงไม่ใช่ Gen Z Gen Y Gen Z Baby Boom อะไรต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือประเด็นที่แผ่นดินไหวจะมาเกี่ยวกับคนกรุงเทพอันนี้ กรุงเทพก่อนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นู่นเลยทางเหนือนะครับทางเหนือประเทศไทย ยังก็เกี่ยวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าแรงมาส่งที่กระเพื่อมอยู่ที่ ดินอ่อนที่เป็นกรุงเทพเป็นเยลลี่ เกิดแผ่นดินไหวครั้งแรก กันทุกคนแล้วก็2ก็คือ การรับมือ กับ แผ่นดินไหวในหน่วยงานที่ ต่างๆที่รับผิดชอบมีกรมอะไรบ้างทั้งกรมกระทรวงทบวงคลังทั้งหลาย แล้วก็ว่าด้วยที่ว่าใครเป็นผู้ดูแล นายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอก ออกตัวว่า ก็คนไทยทุกคนก็ครั้งแรกเหมือนกันนายกรัฐมนตรีไล่ต่อก็คือเรื่องของกสทช.กับปภ.เรื่องของการสื่อสารจะเน้นเรื่องการสื่อสารก่อนว่าทำไม การสื่อสารในนั้นมีการแจ้งเตือน พวกเนี้ย ไม่ต้องเคสแรกนะครับตั้งแต่สึนามิแล้ว คิดว่าประเทศไทยจะไม่มีสึนามินะครับ ตอนเกิดสึนามินะ คิดว่าประเทศไทยจะไม่มีแผ่นดินไหวนะครับคิดว่าประเทศไทยจะไม่มีอุทกภัยครับวาตภัยอัคคีภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเลยฮะ อันนี้คำถามกันนะครับทำไมต้องเป็น first โอ้ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก่อนอย่างงี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยน้ำไหลจากภาคเหนือจนกรุงเทพเกือบจมก็ผ่านมาแล้ว ก็ไม่รู้ผ่านวิกฤตไปยังไง ทุลักทุเลแค่ไหนแล้วก็นี่น้ำโขงที่ไหลมาจากเมืองจีน นั่นก็ท่วมไปแล้วนองไปแล้ว ก็ต้องจะเจอกัน เรื่องของ จริงๆผมมองว่าต้องบริหารเรื่องพวกนี้เป็นหลักเลยนะครับคือต่อให้เศรษฐกิจไปยังไงอ่ะแต่ถ้า โดนพังด้วยธรรมชาติมีกี่อย่างอ่ะ วาตภัยอัคคีภัยธรณี พวกเนี้ย ทุกอย่างที่ทำมาต่อให้รวยยังไงก็พังนะครับ อัคคีภัยอย่างเงี้ยยกเว้นประเทศเล่นการพนันนะ ถ้าประเทศเล่นการพนันเนี่ยไม่ต้องรอเลยพังประเทศพังก่อน <laughs> ก็คือเหมือน สมัยโบราณที่เขาสอนนะครับอะไรพังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าการพนันมาก็พัง เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องต่อเรื่องการพนันเพราะผมก็เพิ่งรู้ไม่นานนี้เองครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ ต้องรับมือจะอ้างไม่ได้นะครับว่าน้ำจะไม่ท่วมไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่ไหลซึ่งประชาชนก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วจนปกติ ซึ่งรัฐบาลก็ต้องรับรู้ด้วยว่า เรื่องพวกนี้ให้เป็นปกติซะครับมันไม่มี civilization อะไรขนาดนั้นที่จะ ปูพรมแดงหลังจากที่ลุงคนที่3พูดไปนะครับ อันนี้ก็คือโครงการ สภากทม ปัดตกงบควบคุมอาคารควบคุมการก่อสร้าง ปี68อันนี้ที่ผมอัปเดตมาในข่าววันนี้
ถ้าจริงๆอ่ะโครงการขนาดใหญ่พวกนี้ท่านประธานนะถ้าท่านไม่อยู่จริงๆผมเคย พูดไว้ท่านประธานนะ ท่านคงไม่ได้ไปอยู่ตลอดเวลาท่านประธานแต่วงจรปิดท่านประธานติดได้ตลอดเวลาดูงานได้ตลอดเวลาว่าคนไหนทำยังไงอะไรยังไงผมว่าดูได้ท่านประธาน ดูจากจอมอนิเตอร์ก็ได้ไม่เป็นไรฮะ ดูผ่านมือถือก็ได้ ฉะนั้นโครงการนี้ท่านประธานนะ ยิ่งกว่าโครงการเมื่อสักครู่ จ้างผู้ควบคุมงาน60 ล้าน เมื่อกี้5 ปีจ้างแค่44 ล้านประธานโครงการนี้ยิ่งไม่น่าให้เลยครับขออนุญาตตัดครับ
เราก็มีความเห็นว่าผู้ควบคุมงานสำหรับโครงการที่มีความซับซ้อนมูลค่าเงินลงทุนจำนวนมากมีความจำเป็น
อันนี้ผู้ว่าชัชชาตินะครับ
เพราะว่าการควบคุมงานให้ได้มาตรฐานเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าวางเหล็กเนี่ย เช็คเหล็กให้ได้ก่อนแล้วถึงเทคอนกรีตเทคอนกรีตก็ไม่เห็นเหล็กแล้วเพราะมันต้องมีคนที่อยู่หน้างานเนี่ยคอยควบคุมงานตลอดเพราะจริงแล้วสิ่งที่ก็อยากจะฝากเรียนว่าสิ่งที่ผู้บริหารเสนอเนี่ยผมว่าเราคิดรอบคอบในมิติของความจำเป็นการสร้างโรงพยาบาลมูลค่า 3,000 ล้านแล้วเราเสียค่าคุมงาน 60 ล้านผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า และ
ผมคิดว่าทั้งลุงกับป้า ข้างบ้านทางซ้ายเนี่ยหนึ่งคนกับลุงอีกสองคนอยู่ข้างขวากับฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับอาจจะไม่มีประสบการณ์หน้างานในเรื่องของการ เขาเรียกก่อนที่จะเทปูนเนี่ยต้องไปเช็คหน้างานก่อนว่าเหล็กถูกมาตรฐานไหมสเปคยังไงใบสั่งซื้อมาจาก ไหนโรงไหนยังไง SD อะไรอะไรประมาณนี้คงแกก็คงจะติดกล้องวงจรปิดนั่งดูที่บ้านชิวๆตามภาษา ผู้สูงวัยนะครับวัยเกษียณครับแล้วก็สั่ง อะไรมากินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้ว ก็ โอนตังให้กับทุนจีนพวก call center อะไรพวกเนี้ยอันนี้คืออาชีพของคนผู้สูงวัยในประเทศไทยอย่างนี้หรือเปล่าแต่ความหมายของผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็คือการก่อนเทปูนเนี่ย ก่อนที่ปูนจะเซ็ตตัวเนี่ยคือไม่แป๊บเดียวนะครับปูนเซ็ตตัวแล้วก็เราพิสูจน์เหล็กลำบากแล้วนอกจากมีอาคารถล่มแบบ ตึกสตง.อันนี้ก็คือ เหล็กปูนแตกเหล็กฉีกให้มาเห็นเลยพร้อมผ่าเลยครับว่า เหล็กอะไรเป็นยังไงสเปคอะไรฟังต่อนะครับ
สร้างความมั่นใจว่าจะได้เงินได้โครงการได้ตึกตามเวลาแล้วก็มีคุณภาพการที่เอาพนักงานของเราซึ่งเราต้องบอกว่าโยธาเราจริงๆแล้วก็ จำนวนไม่พอจริงฮะถามว่าเราจะรับพนักงานใหม่มาเอาเด็กจบใหม่มาคุมงานผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะคนคุมงานต้องมีประสบการณ์แต่เราก็เคารพครับ
เด็กเท่าที่ดูเด็กคุมจบใหม่อ่ะน่าจะเป็น คุมได้นะครับแต่ไม่ใช่เฮดนะครับเพราะว่าชุดช่างแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นช่างที่หลายท่านหลายคนหลายท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยกระดูกกับไม่กระดูกว่าผู้ควบคุมงานจะแข็งกับหน้างานอยู่แค่ไหนแข็งหมายถึงมาตรฐานนะครับ มาตรฐานเรื่องของที่ว่า มาตรฐานในการก่อสร้างมาตรฐานในการผลิตมาตรฐานในการเหล็กระยะทาบเหล็กระยะทาบและ ดัดงอขนาดของเหล็กโรงเล็กโรงใหญ่อะไรเงี้ยหน้างานจะเป็นคนรู้เวลา มีของมาส่งแล้วถูกสเปคไหมมาจากที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ผู้ว่าชัชชาติรู้จริง
เคารพความเห็นของสมาชิกทุกท่านครับก็จากจะเรียนว่าที่เราคิดมาเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยมันเป็นความจำเป็นจริงๆแล้วถามว่าท่านจะเอาเงินที่ไปสร้างถนนท่านจะเอาถนนเส้นไหนท่านบอกเลยครับ ผมว่าจริงแล้วมันมาชดเชยกันก็กลับไปเป็นข้อมูลครับแต่ว่าเราก็แล้วแต่ทางสภาพิจารณา
จากคลิปก็คือเคยนำเสนอไปแล้วก็ถูกปัดตกด้วยลุงกับป้าข้างบ้านข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดเอาดีกว่า อะไรประมาณนั้นงั้นไม่ต้องมีหน้างาน <laughs> ถ้าคนทำงานอยู่ในสายเกี่ยวกับพวกนี้ จะเข้าใจนะครับส่วนลุงกับป้าก็ ไม่น่าจะเข้าใจ ต่อมาจะเป็นเรื่องอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสเปควัสดุ สเปควัสดุเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขามาแล้วถึงที่แล้วแต่พอตอนแรกดูจากข่าวผมก็ ไม่คิดนะ ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนะครับก็คือ ยังมีความสด คือ ค่อนข้างจะดุดันเลยทีเดียว จากหน้างาน เขาก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็จะเอา หลักฐานบางชิ้นที่เอามาได้ทำงานคู่ควบคู่ไปกับ การกู้ชีพ ไปพร้อมกันแล้วก็บางแต่ดวงมองจากสายตาดูจากอาการของรัฐมนตรีแล้ว ก็คงไม่ว่าไม่น่าจะผ่านสเปคแต่ระหว่างนั้นน่ะพอก็ไม่อยากจะพูด รัฐมนตรีก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าขอในเรื่องของ หลักฐานก่อนแต่ข่าวล่าสุดออกมาก็คือไม่ตรงสเปคหลายตัวนะครับ จากยี่ห้อ หนึ่งจากโรงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหลายตัว ก็เป็นข้อมูลอัปเดตอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ คอยติดตามกันต่อไปว่ามีข้อมูลอัปเดตต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร แต่แน่ๆทางจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยที่อยู่ใกล้กับแนวรอยเลื่อนก็คือเชียงรายจังหวัดพวกนี้ครับเขามีผลกระทบมากกว่านะครับแต่ที่ประเทศไทยมันดังเพราะว่าตึกสตง.พินาศแค่นั้นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามดูกันต่อครับว่า ข่าวจะอัปเดตแต่ละวันเนี่ยเขาจะ นำเรื่องอะไรมาเป็นประเด็น ต่อว่า ในการตรวจสอบสตง.เนี่ยว่า มีการทุจริตเองหรือเปล่า ก็ เราก็ต้องมาดูกันระหว่างที่มีคน เปรียบเทียบระหว่างผู้ว่าชัชชาติกับ นายกรัฐมนตรี ว่าจะมีการทำงานแตกต่างกันยังไงมีความลักษณะของความเป็นผู้นำ ของ ผู้จัดการควบคุมดูแลจัดสรรบริหารพวกนี้หรือว่าจริงๆก็นายกก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไปโฟกัสอยู่ที่คาสิโนหรือเปล่าพอโฟกัสในเรื่องของเศรษฐกิจของคาสิโนเนี่ยอาจจะทำให้การบริหารการจัดการตรงเนี้ย ยังให้ความสำคัญไม่เท่าที่ควรครับแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนแหละก็เรื่องของการ action เข้าพื้นที่หน้างานแต่ซึ่ง อาจารย์ของทางธรรมศาสตร์ที่เป็นรองผู้ว่าเนี่ยเขาก็บอกแล้วมันจะไม่จำเป็นก็ต้องมาเข้าก็ได้ว่าจะรบกวนทางหน้างานเพราะว่าหน้างานก็จะมีวิธีการในการ จัดการในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยอยู่แล้วประมาณนี้ครับ อย่างที่ว่านะครับก็คือเรื่องของหน้างานก็มีการตรวจสอบ กระบวนวิธีการทำงานแล้วก็มีตรวจสอบเอกสารส่งของมีตรวจสอบนั่นนู่นนี่ ทั้งหลายตามที่ผู้ว่าชัชชาติเขาว่าหน้างานเป็นอย่างนั้นซึ่งเข้าใจกันดีคนที่เคยทำหน้างานมาก่อน แต่ปัญหาก็คือมันมีเคสหนึ่งครับได้ยินแว่วๆว่าตำรวจสกัดจับมา สกัดจับตอนที่มีคนขนเอกสารจากไซต์งานและหน้างานที่มีปัญหาแล้วก็มีผู้สูญเสียและมี เสียชีวิตทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ เอกสารถูกสกัดไปแล้วแล้วก็ น่าจะไม่อยู่ใน เป็นหลักฐาน แล้วก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่าเอกสารนั้นนะมันมีอยู่ในสตง.อยู่แล้ว ดูในสตง.ก็ได้ นั่นแหละครับก็คือความหมายของหน้างานกับ ให้ไปดูที่ ในแฟ้มสตง.ถามว่าคนไทยทั่วไปเนี่ยเขาจะนั่งดูเอกสารของสตง.อยู่หรอครับ เขาไม่ดูกันแล้วนะครับ แล้วคำถามก็คือเอกสารนั้น เจ้าที่ตำรวจเนี่ย ปล่อยผ่านไปได้ยังไง หรือใครเป็นคนปล่อยผ่านหรือไม่มีการกำชับว่า เอกสารหลักฐานเหล็ก เอกสารเหล็กหลักฐาน สเปคนั่นนู่นนี่จำนวนคนก่อสร้างกี่คนสรุปแล้วคนที่เข้าไปหน้างานน่ะ300กว่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอ้างอิงจากไหนครับมีเอกสารตรงไหนเผลอๆก็มาจากเอกสารของหน้างานวันนั้นแหละที่จะรู้ ว่าจำนวนคนที่เข้าไปกี่คนช่างลงกี่ชุดชุดอะไรบ้าง เอกสารตรงนั้นอยู่ไหนครับอันนี้เป็นเรื่องของอีกส่วนหนึ่งแหละเป็นเจ้าที่ตำรวจ ที่ ไม่ได้สกัดแล้ว ได้ยินแค่คำว่าสกัดนะฮะว่าสกัดไว้แต่ว่าเอกสารไม่มีแต่คนที่บอกตัวก็คือรัฐมนตรีว่าเอกสารอยู่ในสตง.นั่นแหละคำถามของโฆษก เจ้าบ้านนะครับ ก็คำถามของคนไทยทั่วไปว่าเอกสารนั้นอยู่ไหน มันไม่ใช่ตอบว่าที่สตง.มันเป็นที่ไม่น่าเชื่อถือไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ โคส่งสังเกตการณ์กันต่อไปขอบคุณมาก